คลิปนี้เป็นส่วนหนึ่งของซีรีส์ลุยเดี่ยวผจญภัยอาเซียน 382 วัน 11 ประเทศ หากต้องการดูตั้งแต่วันที่ 1 ของการเดินทาง สามารถเข้าไปดูได้ใน playlist อาเซียน 382 วัน และสามารถติดตามการเดินทางของบอลได้ที่ Facebook Page บอลพาเที่ยว ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับ
ครับก็อรุณสวัสดิ์นะฮะ เช้านี้แบบหนาวมาก จริงๆหนาวตั้งแต่เมื่อคืนเนี่ยลมก็แรงนะ นี่ดีว่าเราได้นอนอยู่ในเต็นท์นะ แล้วก็มีผ้าห่ม 3-4 ผืนนะ เสื้อกันหนาวด้วยนะครับ แต่ตอนนี้ก็ใกล้จะ8 โมงแล้วนะ เดี๋ยวออกไปตากแดดรับแดดอุ่นๆ แล้วก็ เดี๋ยวเอาผ้าไปแช่นะฮะ เตรียมซักผ้าแล้วก็ ทำงานนะ ทำนู่นทำนี่นะ วันนี้ก็ไม่ได้ไปไหนนะ อยู่ที่นี่ชิวๆทั้งวันนะ โอเคฮะ ก็ไม่มีอะไรมาก ซักผ้าดีกว่า ไง หนาวเหรอ โอเคฮะ ได้เวลาซักผ้าแล้วนะ อันนี้ถุงนอน <laughs> ก็โอเคฮะ เดี๋ยว ซักผ้ากันต่อน้ำเย็นมากนะ โอ้โห มือยังแข็งอยู่เลยเนี่ย ขนาดเอามาแช่ไว้ตั้งนานแล้วนะ สุดยอดเลยฮะ เฮ้ยว่ากัน ครับก็ตอนนี้ก็ซักผ้าเสร็จแล้วนะฮะ แดดกำลังดีเลย เย็นนี้ก็คงแห้งนะ ไม่แห้งก็ไม่เป็นไร เราอยู่อีก 2-3 วัน ก็มาเดินด้อมๆมองๆนะ มาดูว่าช่วยอะไรเขาได้บ้างนะ มีอะไรให้ทำบ้างครับผม
ก็มีเสร็จแล้ว
อยู่ในครัวเนี่ย
เดี๋ยวบอลถอนหญ้าไอ้ตรงนี้ก็ได้
อันไหนฮะ
ค่อยๆถอนไป
บอกด้วยนะถอนผิดถอนถูกถอนเอาต้นสตรอเบอรี่เยี่ยนเลยนะ ได้งานแล้วนะได้งานแล้ว ถอนในแปลงมันน่ะนะ
เออ
ที่มันบอกใช่ต้นสตรอเบอรี่นะ
ใช่
ทุกต้นเลยนะ
ค่อยๆถอน เออค่อยๆถอนไป
โอเคมีกี่แถวตั้งแต่อันนี้ขึ้นบนเลยบอกเพราะอันนี้ดูมันตีแห้งแล้วนะ
เออเนี่ยเอาตรงนี้แล้วก็เอาไปตรงนั้น
เนี่ยตรงนี้3แถวก็คือไล่ไปเรื่อยนะ
เออ นี่แค่นี้เนี่ยหนึ่งสองแถวเนี่ยแหละ
อ๋อ2แถวนี่นะ โอเคฮะได้งานแล้วมาทำงานกันดีกว่า แดดร้อนๆเนี่ยมันอุ่นๆพอดีนะมันพอได้อยู่ เริ่ม เลย อันนี้ต้นสตรอเบอรี่นี่ถอนบ่ได้นะ ดูดีๆนะ มันนี่วัชพืชนะ โอเคฮะก็เดี๋ยวทำงานก่อนแล้วกันฮะเดี๋ยวค่อยว่ากันนะ ก็เดี๋ยวถอนนี่เสร็จก็ไปนั่งทำงานทำคอมทำอะไรต่อนะครับ ก็เนี่ยส่งคำสื่อแถวนี้โอเคว่ากัน
อาจจะเพราะดินมันได้รับปุ๋ย ดีกว่ามันก็
นี่หาแบบต้นสตรอเบอรี่หาไม่เจอเลยนะเนี่ย
มีแต่หญ้าเลย
นี่ต้นสตรอเบอรี่มีอยู่น้อยเดียวเองนะ
ใช่
นี่ข้างๆนี่หญ้าทั้งนั้นเลย โอเคฮะถอนอยู่ประมาณเกือบชั่วโมงนะฮะก็เสร็จแล้วได้ไปหลายแถวเหมือนกันแต่ว่าสันติเขาบอกว่าพอแล้ววันนี้พอแค่นี้ก่อนนะทำเรื่อยๆทำ แบบไม่ต้องอะไรมากนะ <laughs> มันก็มีอยู่แค่นี้เขาบอกเดี๋ยวทำหมดทำ เกลี้ยงถอนเกลี้ยงแล้วเดี๋ยวช่วงเย็นช่วงพรุ่งนี้ไม่มีอะไรให้ทำ <laughs> ก็ดีนะที่นี่สันติเขาบอกว่า ให้มาอยู่ฟรีได้ด้วยนะใครจะทำสวนนะเหมือนกับมาเรียนรู้การเกษตรนะมาเรียนรู้วิถีชีวิตนะก็ถือว่าเป็นแนวคิดที่ดีนะฮะ ก็จะมีนะพวกฝรั่งอะไรเนี่ยที่เขามาปักหลักอยู่หลายวันนะแล้วก็อยู่ฟรีนะแล้วก็มาช่วยทำนู่นทำนี่ ก็โอเคฮะ เยี่ยมเลยทีเดียว
Had a few kids, bought a new house, promised you heaven, but it never did work out. Got a new job and moved uptown. I bought you everything, you never questioned why. All this time I waited for a season where everything felt right. All the different phases and the reasons to make it all worthwhile. My best kept secret is I never loved you quite enough. There in the moment, in my white dress, an overwhelming second of regret.
โอเคทำงานเขาเสร็จก็ทำงานเราต่อนะ ก็เดี๋ยวนั่งทำคอมไปเรื่อยๆฮะอากาศกำลังดี เย็นสบายดีนะฮะตอนนี้ ก็มีนู่นมีนี่ให้ทำเรื่อยอะผมอะ โอเค เดี๋ยวว่ากันเนาะ โอเคฮะก็กำลังโหลดรูปภาพอยู่นะ ยังไม่เสร็จ ไปไปมาๆก็ถึงเวลากินอีก <laughs> คือเราบอกยังไม่บอกค่อยหิวเท่าไหร่นะ แต่ว่านะสักหน่อยนึงนะครับ พอเป็นพิธีเดี๋ยวเขาจะเขินเราไปนอนอาบแดดอยู่ตรงนู้นคนเดียว นี่มีผู้สาวลาวชื่ออย่างครับ
ชื่อตู
ฮะ
ตู
ตู่นะครับ โอเคฮะ มาคนเดียวนะเฟี้ยวมาก วันนี้มื้อนี้มีอย่างเนี่ย อันนี้ยำขนมจีนบอก
แม่นแล้วครับ แต่มันบ่มี
อันนี้ยำปลาเนาะ
แม่นละ
อันนี้ต้มปลานะครับ เนี่ยแล้วก็อันนี้แม่ครัวนะ โอเคฮะ
พรีเซนต์นะเขาจะกินเบิดปะ
ตู่ฝากถือหน่อย <laughs> โอเคฮะ
ใส่พร้อม
แฟนแบบลูกค้าแบบ
มาชิมดูนะ เราชิมพอแบบ
มุกกินละใส่
อันนี้ปลานะฮะ
พอเกิดเราก็ต้องใส่พร้อม
แซ่บนะกับยำคล้ายๆถั่วพูนะครับ
เบิ่งจากสีหน้าแล้ว
ปูอะไรนี่นะ
ไม่คล้ายนะถั่วพูเลยนะถั่วพูนะไม่คล้ายนะฮะ
อือฮึ
แล้วก็ต้มนะครับ เราซดยั่วตู่นะครับ ตู่ไม่กินนะ ตอนนี้ตู่เป็นโอ้ขอบใจขอบใจ ตู่เป็นคนถือกล้องให้นะครับ
แซ่บบ่
แซ่บแซ่บ แล้วก็
ไม่เฮ็ด
ข้าวปุ้นนะข้าวปุ้น
บรรยากาศให้ขนาดนั้นลมมาแห้งๆเนาะ
เอาไปกินกลางแดดดีบ่
เอาย้ายบ่
ขอบใจหลาย
กินข้าวกลางแดดมันจะเป็นยังไงแบบ
ชอบอันนี้นะฮะเพราะว่าอันนี้เราไม่เคยกิน แล้วแบบมันจะแบบแซ่บๆหน่อยนะ เหมือนกับส้มตำอะนะฮะ แต่ว่าเป็นข้าวปุ้น แต่ว่าเป็นส้มตำที่มีแต่พริกนะฮะ
ตำข้าวปุ้น
ตำข้าวปุ้นนะ ก็ไม่มีผักไม่มีอะไรเลยนะ มีแต่ข้าวปุ้นกับพริก
มี
อะไร
ลืม
อ๋อลืม โอเค แม่ครัวเราลืม
ไปกินมื้อแรง
บอกเป็นอย่างนะเดี๋ยว
ย่านกินเนี่ย
โอเค
ประหยัดงบ
สวยสวยสวย
กินให้มันตุ้ยไปเลยบอล
ผมก็ว่าจะมาตุ้ยที่นี่แหละ
ลูกค้ามาหลายๆคนฮะ
ที่นี่บอกมักกินข้าวเหนียวเหรอ
กินคือกัน
อ๋อคือกันพอๆกันเนี่ย
ที่นี่กี่การนึ่งไง ข้าวมันแข็งเลย มันกินกันตัวนั้นนี่บุได้กินข้าว
คือว่าคือกันแต่ว่าข้าวสวยทำง่ายกว่าเนาะ
แข่งทะเลาะกับมูลนะแม่เดี๋ยวมื้อแรงมา เลยเอาข้าวเหนียวเพราะว่ากินเมื่อวานต้องข้าวเจ้าเลยเนาะ
ที่เราจะให้หมูหวาน
นี่จะแก้มมาทั่วได้
กินทั่วเนาะเนาะ ไปเก็บผักน้ำนี่ดู ไปเก็บผักน้ำนี่เด้อ
ที่ไหนอ๋อ ตอนแรงเหรอ
เดี๋ยวนี้ เรียกเหรอ
ไปงานบอก
ไปเก็บแล้วมาเลย
ครึ่งชั่วโมงได้ป่ะ
นั่น
ได้ไปเก็บก่อนวันนี้ก็เปิดตั้งวันนี้
คูณ 2ครึ่งชั่วโมง
บอกคำว่าดนพี่บอลกับ
เอาเวลาเดินทางดิ มาสตอ
โอเคฮะหลังจากกินอิ่มแล้วก็ต้องไป ออกกำลังกายนะแล้วก็ชดใช้กับค่าที่กินเราก็ต้องไปเป็นแรงงานทาสนะเดินไปเก็บผักนะครับนำโดยนี่ฮะ คุณนี่นะฮะ เดี๋ยวไปดูกันว่าเราจะไปเก็บผักกันตรงไหนนะครับ ไม่รู้ไกลหรือเปล่าเนี่ยไม่รู้จะโดนหลอกหรือเปล่า นะแล้วก็ ดูคุณตูนะคุณตูสาวเวียงจันทร์แต่ไปทำงานชัยสมบูรณ์แล้วก็นู่นคุณนก <laughs> มาวิ่งนะมาวิ่งคนไทยนะ ส่งไปข้างหลังนี่กินแล้ว นี่สตรอเบอรี่นะสวนสตรอเบอรี่ที่ไม่ค่อยจะมีสตรอเบอรี่นะเพราะลูกค้าเก็บกินหมดแล้ว <laughs> นู่นนะชมพูคุณนกนะติดตามเพจวันด้วยคนไทยนะมาจากอุบลว่าอุดรนะ
อุดร
อุดรเนาะ
โอ้ยมีน้องอยู่อัน
นะ
เชียงใหม่ตอนไปเฮ็ดเวียกอยู่ลานลีนะ แล้วก็มักวิ่ง
โอเคฮะไป
สมเหรียญ
เดี๋ยวไปเดินกันชมวิวฮะชมวิวคิดซะว่าวันนี้เราไป trekking กันแล้วกันนะ <laughs> trekking โดยมีปลายทางเป็น ไร่ผักที่เราจะไปเก็บ
น้องสาวอยู่นั่นมัน มักวิ่งสะสมเหรียญ พี่ ไอ้ยัง สะสมเหรียญได้แล้วพี่เหรียญ20พี่
ไปทางไหนแล้วทีเนี้ย
ไปทำอะไรล้ำเหลือ คนเชียง
ไปได้ป่ะ
ได้ คือบรอดเอา ไปปีนที่อย่าง โอ้คุณมันเกาะตัว
เอาตามไปเลยฮะ ผู้สาวเดี๋ยวผู้บ่าว
รอดเอาดีกว่า รอดแต่คือทรงชุบลมอยู่แล้ว
นั่นแหละ
เดี๋ยวไปดู
ขายาว
ไปดูบูมีแล้วที่บอก
จะไปลักผักจะไปขโมยผักเข้ามาต้องลำบากลำบนแบบนี้แหละ นี่ระวัง
เดี๋ยวเอามีดมานี่สิงานให้ พักมันส่วนเลี้ยงวัว
โอ้
นักเลง
เนี่ยบ่
เคยเฮ็ดบ่ตอนยังน้อยนะเดี๋ยวนี้นะ
ระวังเนอะระวังมันขวนหลังเอานะช้าๆเนอะ
เอ้ยยายยายยาย
โอ้ยแกอย่าฟ้า
ยายยาย
โอเครอดไปหนึ่ง เหลืออีกหนึ่งอ่ะ
ขอซื้อซี่ความมาดอกคาซาคือสิรอดมาได้
ความเอาระวังมันก้อขาเลย อย่าเอาลงต่ำๆ
ถือให้หน่อยตากล้องอ่ะ เอาละ
จะซื้อได้แน่
คิวเราแล้วเราดูเขามานาน
ขอบคุณค่ะ
เบิ่งด้วย
จะคว่ำหรือว่าจะ
พี่ดีๆ โอ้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 เออได้อยู่เนาะ
โอ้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  ยังไม่ได้ใช้งาน
โอ้ย ถุงยาวเขาดี ผ่านฮะอีกหนึ่งภารกิจโอ้โหลำบากลำบนเหลือเกิน ไปกันต่อฮะ โอ้ใครเป็นคนบุกเบิกทางเนี่ย
กำลังคิดอยู่ในใจยังมีคนว่าออกไปเสีย
ใครคือคนแรกที่มาทางนี้เนี่ย นึกถึงดอยแม่อุคอนะฮะเนี่ยแบบทุ่งดอกบัวตองเต็มเลยอะแต่ว่าของเรานี่มันแน่นกว่าแต่ว่าตรงนี้ก็เยอะเหมือนกัน นี่ผักอีหยังอ่ะ ก็เรียกผักอีหยังอ่ะ
ผักกาด
อ๋อ นี่ผักกาดเหรอ อ๋อ ที่เราเอาไปต้มกินตอนเช้าอะนะตอน
แม่นแล้ว
อ๋อ โอเค
คนบ่มักผักให้มาเก็บผัก
อ๋อ
ตอนเนี้ย
ทำงานทำงานขยันขยัน
พี่บอลนั่นแหละต้องเก็บให้เต็มกระแยะแล้วนะ
อันนั้นถั่วอะไรนะ
ปักถั่วไห่
อ๋อ อ๋อ โอเค เก็บสองอย่างใช่ป่ะ
อันไหนจะกินก็เก็บหมดเลย
แล้วอันไหนมัน
กับหอมป้อม
โอเค เดี๋ยวช่วยเขาเก็บผักก่อนนะครับ
ชีเรากัน พี่บอกหลาย เอาแม่มาเอาแม่ เอาได้ มาพี่เอาหน่วยใหญ่เอาอย่างนี้ ตอนนั้นเราเก็บแล้วอะแค่ ยื่นสิ
วันนี้ขอเป็นบอลพาเก็บผักนะ
นี่สิบอก
ท่าน อันนั้น
พี่บอลไทยให้หนูเยอะ
เห็นผักอันนี้แล้วคิดถึงแม่เลย <laughs> นางชอบกิน ผัก กาด ดอก
ถ้าอยู่
เย้
เย้
โอเคได้ผักแล้วไปกลับกลับกลับ
ได้แล้วกลับกันมา
บ๊ายบาย มีกับข้าวแล้ว
มีกับข้าวแมลงแล้ว เอาหัวตีไข่หัว
ย่ามันแก่
เสร็จแล้วนะภารกิจ มาขโมย ผักนะครับ เดี๋ยวเรา กลับไปที่พักนะแล้วเดี๋ยวมาดูกันว่ามื้อเย็นนี้เรามีอะไรให้กินบ้างนะ
นี่แหละตอนลงนี่แหละเขี่ยหัวเข่าขนาด ตามมาฟัง
Had a few kids, bought a new house, promised you heaven, but it never did work out. Got a new job and moved uptown. I bought you everything, you never questioned why. All this time I
สุดยอด
For a season where everything felt right. All the different phases and the reasons to make it all worthwhile. My best kept secret is I never loved you quite enough.
ครับก็หลังจากไปเก็บผักมานะเราก็ อาบน้ำอาบท่านะวันนี้ได้อาบน้ำนะฮะแล้วก็ มาชมพระอาทิตย์ตกนะครับสวยงามมากเลยนะเพราะว่ามันไม่มีเมฆมาลอยนะเราก็เห็นไข่แดงแบบกลมๆแดงๆนะ ลอยอยู่ด้านหลังภูเขานะแล้วตอนนี้ก็ รับสายตาเราไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะแล้วก็ภูเขาด้านนี้ก็สวยงามทีเดียวฮะ ก็เป็นอีกหนึ่งบรรยากาศนะฮะที่สดชื่นมากนะฮะ ได้อาบน้ำสักที <laughs> ก็โอเคฮะเดี๋ยวสักพักก็ไปช่วยน้องนี่ทำกับข้าวนะฮะ แต่ตรงนี้ก็ เดี๋ยวนั่งทำงานต่ออีกหน่อยนึงนะครับ โอเคฮะ สวยมาก โอเคฮะ
ไว้ใจแฟนเนาะแล้วก็โอ้ไม่เป็นไรไม่เป็นไรปึ๊บวันนั้นไม่รู้เขาเป็นอย่างเขาก็บู๊เลย ลักกลับบ้านไปโอ้โหเจอรองเท้าหน้าร่องหน้าห้องเลยเนาะ
เนี่ย
ซ้ำเลยเนาะทีเลย แล้วนี่ทำยังไงเนาะ
ก็ หลังจากที่เราไป เก็บผักมาแล้วนะ นี่อันนี้ถั่วนะถั่วสีม่วงนะฮะ
ถั่วดำ
อ๋อถั่วดำเหรอแต่มันก็สีม่วงนะ อันนี้นำทีมโดยคุณตุ๊ตู่
เอ๊ะเดี๋ยวนี้รสนิยมสีม่วงแล้วเนาะ
นี่ผักอันนี้ฮะแล้วก็อันนี้ก็ จัดไป โอเคฮะ
น้ำมูกย้อยปะ
ก็ไปบรรยากาศว่าเดี๋ยวเราไปบุกครัวดีกว่านะไม่รู้น้องนี่เขาทำอะไรไปถึงไหนแล้วเนี่ยไม่ตามไม่เรียกเราเลยเนี่ยเราจะไปทำหมูผัดกะปิซะหน่อยนะวันนี้นะ ยูฮู ก๊อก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 
เอามาเลย
โอเค นี่แม่ครัวเราแม่ครัวเรายังไม่เริ่มเนาะ
ยัง
นี่ฮะแม่ครัวเราฮะเดี๋ยวเรียกหน้าเรียกหน้า
โดย
เดี๋ยวบอลจะทำหมูผัดกะปิให้ชิมนะโดยมีแม่ครัวคอยช่วย นะตอนนี้เราก็ไปนั่งเล่นต่อไปป่วนเขาต่อนะฮะแล้วเดี๋ยวมาดูมันทำกับข้าวกัน หั่นไปเนอะ <laughs> บนเน้นนะ
เห็ดโดนแล้ว
ฮะ
เห็ดโลด
หั่นให้มันพอเป็นชิ้นพอได้กินน่ะ บ่เน้นความสวยงามหน่อย <laughs> อะไรนะนี่ว่าอะไรนะ
หน้ามันเป็นสีม่วง
อ๋อ เห็ดไอ้นี่มันม่วงนะ
จับได้
เหรอมันวิ่งหนีนะ
นั่นแหละสันตีโดดแหละกันเลยไปที่อัน ห้วยทรายไปผาอุดม แล้วระยะทางไปผาอุดมนั่นแหละ
จะไปขโมยหมูชาวบ้านนะ
หมูน้อยโคตรหลายเลยซ้ำบักแบบซ้ำบักขปุ้นนะ แล้วไม่ใช่คืออันจอดย่องย่องแบบนี้จอดรถแล้วย่างมาแล้วแหลกไปมันไปไวๆมันแล่น
มันอยู่ตามธรรมชาติเอาตกใจ มันอยู่ตามธรรมชาติเนี่ยมันก็เลยแบบมันรู้จักวิธีเอาตัวรอด
แม่แหละ
ที่นู่นรู้เสเลย
35
35เอา feel เราเอา feeling ธรรมชาติ โอเคฮะวันนี้บอลพาเที่ยวนะฮะจะเป็นเดี๋ยวขอช้อนหน่อยขอช้อนหน่อย จะเป็นบอลพากินนะครับเราจะเริ่มต้นกันด้วยการทำ หมูผัดกะปิจริงๆก็ทำเมนูเดียวแหละ <laughs> อุ้ยชิบหายแล้ว อันนี้จะได้เป็นมันไงเราจะได้บอกต้องใช้น้ำมันเราใช้น้ำมันจากน้ำมันหมูนี่แหละ
ใช่
นี่ฮะเริ่มต้นกรรมวิธีเราจะเคี่ยวน้ำมันหมูก่อนนะฮะ แล้วเราจะเอาหมูที่เราเตรียมไว้เนี่ย เดี๋ยวลงไปเราบ่ต้องห่วงนะถ้าไม่อร่อยเนี่ยโทษคนนี้เพราะคนนี้จะเป็นคนปรุงเราจะเป็นคนทำนะ โอเคเราขอคั่นรายการด้วยการโฆษณานะเพราะว่าเดี๋ยวจะปิดกล้องก่อนแล้วก็เราจะไปถ่ายรูป ลำบากนะมีกล้องเดียวคนเดียวนะถ่ายทำเองทั้งกล้องทั้งวิดีโอบ้างทั้งรูปภาพบ้างนะ มันหมูพอเอาบอกพอใส่ไปอีก2ชิ้นแล้วกัน เป็นอย่างหรอกเดี๋ยว
ข้าวนอนใส่บอ ใส่บอ
ใส่ไปเดี๋ยวอย่าเพิ่งเอาให้หมูมันสุกก่อน แม่ครัวโชว์หน่อยเอ้ย นี่เอาด้วย กำลังใจ
สาว
บุญทุ่มจะมอสไปเนื้อไล่หลาย
สมกับพี่เราหิว
ปุ๊บอ่ะมาถ่าย นี่เราได้คนถือกล้องแล้วนี่ถ่ายหมูด้วยถ่ายหมูด้วยซูมหมูด้วยนะ โอ้ นี่ฮะบอลพาเที่ยว
ซูมหมูก่อน ครับ นี่จะเป็นหมู
นี่ฮะหมูผัดกะปินะฮะเมนูนี่คนลาวบอกค่อยได้ทำกันนะฮะ แต่ว่าคนลาวนี่เขาก็กินกะปิกันอยู่แล้วนะ เราผัดอันดับแรกผัดหมูให้สุกก่อนนะครับ
หอม
หอม ขนาดยังไม่ปรุงอะไรเลยนะเนี่ย
หอม
ใส่น้ำปลาลงไปให้หน่อยน้ำปลาจะได้แบบหมูมันจะได้อร่อยอร่อย เอาอีกนิดนึงเอาอีกนิดนึง โอเค รู้เรื่อง
เอาอะไรอีก
ใส่ เนี่ย
สุกแล้ว
สุกแล้วนะโอเค
แล้ว
ใส่ไปเลย ขอน้ำหน่อยขอน้ำหน่อยยังแต่ยังบ่ต้องใส่เลย
กะปิ คลุกใส่กับ
น้ำปลา
น้ำ มะนาว
แล้วก็น้ำตาลน้ำตาลน้ำตาล น้ำตาลน้ำตาล
มีฝีมือนะเราเนี่ย
ใส่ไปอีกใส่ไปอีก
หอมน้ำปลาไอ้กะปิ
ใส่ไปอีกอีกนิดนึงจะได้ออกหวานๆหน่อย
เป็นของง่าย
ได้บอกได้บอก
แทบแล้ว
แซ่บแล้วนะ
แทบเงา
นี่การันตีนะแซ่บแล้วเสร็จแล้วนะบีบบีบบีบปึ๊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 บบอกรู้มันต้อง
ใช่เบิดเลยว่ะ
ฮะ
ใช่เบิดเลยว่ะ
อะไรนะ
ให้บักนาวเบิดให้เลยบ่
ใช่บอให้ชิมก่อนไงจะคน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 ก่อนคนคนแล้วก็ชิมถ้ามันอย่างบอกถ้ามักเปรี้ยวอีกก็บีบใส่ก็ได้นี่คือบอกรู้ไงว่ามันต้องใส่เท่าไหร่
คนเนาะ
<laughs> หั่นไปก่อน ลองชิมดูถ้ามันบ่ยังค่อยเปรี้ยวก็ใส่อีกหน่อยก็ได้
อืม
ได้นะ
ให้อีก
อีกหน่อยนะ
ขาซิมก็ขาแบบพูดเติมก็เติมแบบบ่มีย่างเลยนะแม็กขนาดเลยเนาะแบบ
อีกสักดอกหนึ่งมันจะได้แบบเปรี้ยวๆหน่อยโอเคมันจะได้
โอเค แซ่บแล้วแซ่บแล้ว
แซ่บแล้วแซ่บแล้ว
เสิร์ฟเสิร์ฟบ่หอมบ่หอมเลยบ่
เดี๋ยวเดี๋ยว
เด้ หอมบัวซอยไว้ให้เนี่ย
นั่นแหละบ่หอมบ่ใช่หรอ
โอเค นี่ เสร็จแล้วโอเค
พี่บอลเอานี่ใส่บ่
โอ้ย แซ่บหลายโอ้อร่อยเว้ย ผ่าน
เอานี่ใส่บ่
บ่ใส่
บ่ใส่แล้วบ่ใส่
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
เพราะไอ้บอลเราบ่กินผัก
แม่นี่ อันพี่นกลงเด้อ
เป็นไงฮะเมนูหมูผัดกะปิเราพร้อมแล้วนะ โอ้สุดยอดมากเดี๋ยวเราไปกินกัน โอเค
หาควายแด้
ดีใจอ่ะ <laughs> ไม่ทาแล้วจะกินแล้ว
ขายว่าพอ
บ่
น้อยนึงพอแล้วเนาะ
โอ้พ่อกินหลายๆดิผมผัดหมูมาให้เลยนะพ่อ
ไปเก็บตั้งไก่พอ
พ่อเจอหมูผัดกะปิผมพ่ออาจจะ ถูกใจก็ได้นะ
ให้ยาดิ
แซ่บบอผัดหมูกะปิ
สิว่ายังไงนะบอกลมแล้วนะ
เอามาละโทรศัพท์
แล้วว่ายังไงมันให้มันเครียดอะไร
โอเคฮะเราทำกันเรียบร้อยแล้วก็ชั่วโมงนี้ถึงเวลากินนะ
เอาติไป
โอ้ยหมูกะปิที่รักจ๋า
ได้กินแล้ว อีกเดี๋ยวได้กินหมูหวาน
อ้าวแล้วทีแรกบอกว่าจะเป็นหมูหวานก็เลยเปลี่ยนบอก
คือแบบสองจิตสองใจไง ระหว่างหมูหวานกับหมูผัดกะปิ แล้วเนี่ยคนนี้เขา request บอกเขาอยากกินหมูผัดกะปิมากกว่า เราก็เลย
นั่นเลย
เพราะว่าเราสองจิตสองใจอยู่ อร่อยมากนะฮะ
เอาโทรศัพท์พอเด็ดสิ
หมูผัดมาเสร็จหมาดๆแล้วก็กับข้าวสวย
ได้ ผักมาแบบ ใส่สูตรอีบอกก่อนเอามือจกใส่ถุงเสื้อไว้
ไฟไฟกับบุได้มา
ทุกอย่างสมบูรณ์แต่อากาศ
แต่บอกเป็นอย่างอากาศหนาวแต่ว่ารู้สึกว่าอบอุ่นนะฮะอบอุ่นมื้อนี้อบอุ่น
ให้กินแล้วให้เข้านอน
หมอ
หนาว
วันนี้ ให้ดาวอีกวันนี้
เดี๋ยวใช้ดาวก้อน
ผัดผักก็สดๆนะผัดผักที่เราไป ลำบากลำบนไปเก็บมาเนี่ย
ยางสกายแสนไกล ขาขึ้นขาขึ้นนี่หันใจจน
เยี่ยมเยี่ยมอร่อยมาก
เอาไปเก็บอยู่ใส่นี่
นี่ผัดถั่ว มื้อนี้เจริญอาหารนะบอกเลยอ่ะ
กินให้อิ่มแล้วก็ ถ่ายดาวแล้วก็นอนให้หลับพรุ่งนี้ตื่นแต่เช้า
ขอโทษที่ทำให้ทุกคนอิจฉานะ เพื่อไม่ให้ทุกคนอิจฉามากไปกว่านี้ ขอกินรัวๆแล้วกันนะ บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย แล้วเดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้เช้านะครับพรุ่งนี้เช้าเราจะพาไปดูทะเลหมอกโอเคฮะหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์
Goodbye.
บ๊ายบาย
I could feel it in my bones. There was something going on. That shade of doubt hanging around got old.